ไหน อร่อยไหมงอดงอด อร่อยจริงเหรอครับ
ไม่กินจิ ไอ้นอนนอน
ครับ แบบ ก็เนี่ยยอดบอกยอดจะกินเค้กส้มอย่างเดียว
ไม่ใช่ อยู่ของ
อะไรนะ
อยู่ของ
อยู่ท้อง เออ อยู่ในท้อง
อยู่ของ
แล้วเค้กส้มอ่ะ ก็เมื่อกี้ยอดบอกว่ายอดจะกินงอดงอด แล้วยอดมากินเค้กส้ม อันนี้ของแม่มันยา ว่าของยอดอยู่ไหน แล้วมากินของแม่ยัง